ท่านคิดจะทำเรื่องอะไรที่คาดไม่ถึงอีกฮะ โอ้ย วางใจเถอะ ข้าไม่ก่อเรื่องแน่ ข้าคิดวิธีที่จะทำให้เขาฉลาดขึ้นนะ ฉลาดขึ้นเหรอ ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ ข้ารู้ มีคนหนึ่งที่ทำได้ สรุปเรื่องนี้ มอบให้ข้าจัดการเถอะ ก็ได้ ข้าเชื่อท่าน งั้นข้าจะตอบตกลง รับตำแหน่งนี้ก็แล้วกัน หลายวันหลังจากนั้น ฉันได้แจ้งกับดยุคเรื่องที่จะเป็นราชครูให้กับองค์รัชทายาท ท่านก็ยอมให้พวกเราใช้วิธีของตัวเองในการสอนองค์รัชทายาท มาดูกันว่าวันนี้พอท่านจะใช้วิธีไหนกัน ฮะ คิดไม่ถึงว่าพอท่านจะพาเรน่ามา นี่เป็นวิธีที่เขาพูดถึงงั้นเหรอ อืม อ่ะฮะ ฮะ เออ พอท่านเรน่า ไม่ได้เจอกันนาน เจ้ายังถูกมังกรชั่วตัวนี้หลอกอยู่อีกเหรอ วางใจได้ ข้ายังชั่วร้ายกว่าเขามากนักนะ เอาละ เริ่มการเปลี่ยนโฉมได้ ข้าไม่ยอมรับ ใครบอกว่าจะเปลี่ยนเจ้ากัน ข้าให้เจ้ามาช่วยเปลี่ยนโฉมขององค์รัชทายาทต่างหาก เปลี่ยนโฉมองค์รัชทายาทเหรอ จะให้พูดให้ถูกก็คือ สอนให้เขาเป็นคนที่ฉลาดขึ้นมาหน่อยนะ ฮะ ที่แท้ก็ให้สอนนักเรียน เรื่องนี้ข้าถนัด ข้าสอนลูกหลานตระกูลมังกรมาไม่น้อย ที่แท้เรน่าก็เป็นอาจารย์ มิน่าท่านถึงได้พานางมา จะว่ากันตามตรง เพราะว่านางดุร้ายมาก เลยทำให้เด็กๆฟังนางก็เท่านั้นเอง จะพูดเหลวไหล ข้าไม่ได้เป็นแบบนั้นซะหน่อย แต่ว่ายังไง เจ้าจะตีองค์รัชทายาทไม่ได้นะ พวกท่านกำลังรอข้าอยู่ใช่ไหม คารวะท่านมังกร อืม ถวายบังคมองค์รัชทายาท รีบนั่งเถอะท่านแอสทริน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน <laughs> นานมากแล้วที่ข้าไม่ได้เจอคนที่คิดยังไงก็ทำอย่างนั้น ช่างเป็นคนที่ไร้เดียงสาซะจริง แม้ว่าผู้คนจะบอกว่าองค์รัชทายาทนั้นโง่เขลา แต่เจอกันครั้งแรกก็ไม่เลวเลยทีเดียว ได้ยินมาว่าวันนี้จะเรียนชีวประวัติของกษัตริย์ ท่านแอสทรินเป็นถึงมังกร แต่ยังมาสอนข้า ข้านี่ช่างโชคดีจริงๆ ฮะ ปล่อยหม่อมฉัน หม่อมฉันไม่ใช่มังกรเพคะ เพิ่งบอกไม่ว่าไม่เลวอยู่ๆก็โง่ขึ้นมา งานนี้จะราบรื่นไหมอะเนี่ย จะเริ่มจากการถามคำถามท่านสักสองสามข้อเพื่อเป็นการทดสอบความรู้ ทำไมถึงต้องปราบปรามการทุจริตในอาณาจักร หากไม่กำจัดก็จะเน่าเฟะ อาหารที่เน่าก็ทำให้ถ่ายท้องได้ ฮะ เออ คำตอบของท่านช่างลึกซึ้งยิ่งนัก งั้นถามความรู้ทั่วไปแล้วกันเพคะ เรามาทดสอบด้านอื่นกันดีกว่า เออ เมื่อท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นมืดครึ้ม จะเกิดอะไรขึ้น เป็นเวลาที่ควรกลับบ้าน ทุกครั้งที่ข้าไปเดินเล่นในวันที่เมฆครึ้ม องครักษ์จะรีบให้ข้ากลับห้องทันที แอปเปิลเป็นพืชประเภทใด ผลไม้ในถาด สมองเจ้าคงไม่ได้ถูกประตูหนีบมาหรอกนะ ไม่เคยนะ ข้อต้องถูกหนีบด้วยเหรอ เอ้ย แค่ความรู้พื้นฐานทั่วไปยังไม่มี เจ้ามีชีวิตอยู่มาถึงตอนนี้ได้ยังไงน่ะ สร้างจักรพรรดิองค์ใหม่ยังจะง่ายเสียกว่า เดิมทีข้าไม่คิดจะใช้วิธีนี้หรอกนะ เรน่า เราคุยกันแล้วว่าจะไม่ตีเขา แอสทริน ฮะ ถึงเขาจะโง่ไปหน่อย แต่เขาก็เป็นคนดีพวกท่านจ้า แอสทริน ฟังข้าก่อน เรน่ากำลังใช้วิธีที่นางถนัดช่วยเขาอยู่ วิธีที่นางถนัดเหรอ ฟิว เหรอ ข้าถามเจ้าหน่อย เจ้าเริ่มโง่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ เออ ตอนเด็กๆข้าปีนต้นไม้แล้วตกลงมา ท่านพ่อให้หมอมารักษาข้า ต่อมาข้าก็กินยามากมาย ถึงจะรักษาหายแล้ว ก็ยังต้องกินต่อ ยาพวกนั้นทำให้ข้ารู้สึกง่วง สมองข้าสับสน ข้าจำอะไรไม่ได้ และทำความเข้าใจไม่ได้ ฮะ ฮะ ตอนนี้พบต้นเหตุของปัญหาแล้ว เป็นองค์จักรพรรดิที่ทำเช่นนี้ เพื่อที่จะครองบัลลังก์แต่เพียงผู้เดียว แม้แต่ลูกของตัวเองก็ไม่เว้น ทำไมถึงได้มีคนโหดเหี้ยมร้ายกาจเช่นนี้ ทำได้แม้กระทั่งลูกของตัวเอง ยังโชคดีที่เขาไม่ได้สอนให้เจ้าเด็กนี่กลายเป็นคนเลวแบบเขา ถือว่ายังมีโชคดีอยู่บ้างแหละนะ จะทำให้เขากลับมาฉลาดได้ไหม จะบอกว่าฉลาดก็คงไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็สามารถมีระดับความรู้เทียบเท่าคนทั่วไปได้เนี่ย เมื่อตอนนี้รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว งั้นข้าต้องใช้พลังเวทจัดการ เฮ้อ เจ้าลองบอกมาสิว่า เจ้ารู้จักจักรวรรดิทาเกเนียแค่ไหน มันเป็นอาณาจักรที่ใหญ่เป็นอันดับสอง เป็นอาณาจักรที่ทรงอำนาจปกครองโดยจักรพรรดิ ข้าคิดว่าเป็นอาณาจักรที่มีการพัฒนาด้านการค้าและการเกษตร เอ๊ะ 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 สมองข้าทำไมอยู่ๆก็ชัดเจนขึ้นมาล่ะ แอสทริน นี่เป็นผลจากการที่ท่านสอนข้าใช่ไหม วางใจเถอะ ต่อไปท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆเพคะ <laughs> หลังจากนั้นสองอาทิตย์ ช่วงนี้เขาตั้งใจเรียนมาก มีความรู้เพิ่มขึ้น อืม ขึ้นมาไม่น้อยเลย แม้ว่าจะยังไม่มาก แต่ก็ดีกว่าแต่ก่อนนะ จักรวรรดิทาเกเนียต้องการมาเยี่ยมเยียนก่อนพิธีแต่งตั้งขององค์รัชทายาท ทางพระราชวังต้องการให้องค์รัชทายาทเป็นผู้ต้อนรับ เจ้าเห็นว่าอย่างไง นี่คงเป็นครั้งแรกที่เขายุ่งเกี่ยวกับการเมือง ถึงตอนนั้นข้าจะไปเป็นเพื่อนเขา ขอแค่ไม่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอาณาจักรเราก็พอ แค่ประคับประคองให้องค์รัชทายาทขึ้นครองราชย์อย่างราบรื่น ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว <laughs> วันที่สดใสของข้ากำลังรอข้าอยู่ ในฐานะที่เป็นคณะทูตพิเศษที่ถูกคัดเลือกขึ้นมา ครั้งนี้นอกจากจะแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมและการค้าแล้ว พวกเรายังมีหน้าที่ที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ช่วงเวลาที่องค์รัชทายาทเตรียมตัวขึ้นครองราชย์จะเป็นโอกาสที่ดีของเรา รัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของจักรวรรดิทาเกเนีย แอนดี้ออส โอกาสที่ดีที่เราจะสอดแนมเรื่องทหารและจุดอ่อนของการป้องกันอาณาจักร แต่ว่า แม้ว่าราชวงศ์จะวุ่นวายแต่พวกเขายังมีตระกูลฟาราเดย์ เป็นตระกูลที่ได้รับพรจากมังกรคอยปกป้องอาณาจักรอยู่นะ อีกทั้ง แอสทรินแห่งตระกูลฟาราเดย์ตอนนี้ ได้เป็นราชครูขององค์รัชทายาทอีกด้วย ใช่ชื่อเสียงของผู้หญิงคนนั้น เป็นที่เลื่องลือไปทั่วแผ่นดิน ก่อนหน้านี้ก็จัดการเจ้าชาย แอนโดรมัวแห่งตระกูลใหญ่ ว่ากันว่าเป็น รถของมังกรอ่ะ พวกเจ้าต้องเกรงกลัวไป เรื่องที่เกี่ยวกับนางเป็นเรื่องเกินจริงทั้งนั้น <laughs> อีกอย่างตระกูลฟาราเดย์ได้รับพรจากมังกรแล้วยังไงล่ะ อาณาจักรเราเป็นสถานที่ที่ท่านต้นไม้โลกมาประทานพรด้วยตัวเอง ใช่อาณาจักรเราเป็นแหล่งกำเนิดของต้นไม้โลก ดังนั้นทุกท่านโปรดอย่ากังวลไป แค่ระวังแอสทรินแห่งตระกูลฟาราเดย์ไว้ก็พอ นางไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาช่วงนี้ คงกำลังวางแผนรับมือพวกเราอยู่ แอสทรินในเวลานั้น ว้าวพุดดิ้งอร่อยจริงๆ <laughs> เจ้าชอบก็ดีแล้วเจ้าจะกินเท่าไหร่ก็ได้ อืม พักนี้พอท่านมักจะให้ความสนใจ นิ้วนางข้างซ้ายของฉันนี่มันจะโจ่งแจ้งเกินไปแล้ว นิ้วมือข้ามันทำไมเหรอท่านรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปหรือไม่ มะ ไม่มีอะไร ท่านคิดอะไรก็พูดออกมามีอะไรหรือเปล่า ข้า กลิ่นหวานๆบนตัวนางหรือจะเป็นกลิ่นพุดดิ้งนะ อยากจะริมรส ท่านแอสทรินอะ ท่านแอสทรินได้ยินมาว่าคณะทูตจากจักรวรรดิทาเกเนียมาถึงเมืองหลวงแล้ว ท่านรีบเอาเจ้านี่ไปส่องดู ต่อให้ถึงเมืองหลวงแล้วเจ้าให้ข้าใช้ กล้องนี้ส่องก็คงจะยังมองไม่เห็นหรอก ท่านลองดูก็รู้ ได้ข้าจะส่องดูนะ เอ๊ะ มองเห็นจริงๆด้วย มากันเยอะเชียวจัดขบวนมาเสียยิ่งใหญ่เลย กล้องส่องทางไกลเวท ข้าตั้งใจทำให้ท่านแอสทรินโดยเฉพาะนะ เออ เจ้าหัดประจบประแจงให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ ข้ามาหาท่านแอสทรินเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยฮะ พวกเขามากันทำไมมากมายปีก่อนๆก็มาเช่นนี้หรือ ข้าได้ยินมาว่าพวกเขานำงาช้างมาร้อยกว่าชิ้นและทองคำแท่งอีกจำนวนมากแล้วก็อัญมณี ตามรายงานนี้เป็นคณะทูตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาเลย พวกเขาต้องมีเป้าหมายอะไรแน่ ตอนนี้ข้ายังมองแผนการของพวกเขาไม่ออก อืม แม้แต่พอท่านยังดูไม่ออกว่าคณะทูตพวกนี้มีแผนการอะไร งั้นฉันต้องดูแลองค์รัชทายาทที่ดี อย่าให้เกิดเรื่องอะไรขึ้น พอท่านบอกว่าคณะทูตชุดนี้มีไอเทมเวทมนต์ที่สามารถปกปิดความคิดของตัวเองได้ แม้แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคนพวกนี้คิดจะทำอะไรหรอ แต่พอท่านบอกว่าจะไปสำรวจอย่างละเอียด ฉันจะเชื่อเขาก็แล้วกัน สวยแล้วดูเหมือนตำแหน่งที่ใกล้เจ้าชายที่สุด จริงด้วย ถวายบังคมฝ่าบาท กระหม่อมนามว่าแอนดี้ออส เป็นตัวแทนของคณะทูต และเป็นขุนนางใหญ่แห่งจักรวรรดิทาเกอเนีย เนื่องด้วยในโอกาสที่ได้พบกันครั้งแรก เรายินดีต้อนรับทุกท่านมาเยี่ยมชมอาณาจักรของเรา ระหว่างทางกระหม่อมเห็นแร่ธาตุมากมายโดยรอบ ล้วนเป็นแร่ธาตุทองคำที่ส่องแสงประกายเจิดจ้า ไม่ทราบว่าเป็นเหมืองอะไรหรือ เริ่มแล้วเขากำลังลองถามเจ้าชาย ที่ท่านเห็นสถานที่ผลิตแร่ทองคำ มันคือแร่ชนิดหนึ่งที่สามารถส่องแสงประกายในความมืด เรามักจะใช้แร่ชนิดนี้ส่องแสงสว่าง ตอบได้ดีมาก การอบรมของเรน่าได้ผลแล้วสิ อืม อย่ามองมาทางฉันสิ ทำเหมือนกับฉันเป็นคนสอนให้พูดงั้นล่ะ วันนี้ข้าทำดีหรือเปล่า อ๋อ เรื่องความรู้สอนได้ไม่เลว แต่คราวหน้าคงต้องสอนเรื่อง ไอ คิว เพิ่มแล้ว อีเห็นหรือไม่ว่าเจ้าชายใหญ่ของพวกเขาฉลาดขึ้นแล้ว เหมือนข่าวลือไม่มีผิด แต่พวกเจ้าเห็นหรือไม่ ไม่ว่าเจ้าชายจะพูดอะไรก็จะมองไปทางแอสทินฟาราเดย์เสมอ ตอนนี้ข้าแน่ใจแล้ว แอสทินฟาราเดย์คือผู้อยู่เบื้องหลัง ใหญ่ที่สุดในจักรวรรดิ ใช่ พวกเราก็เห็นนางกุมเจ้าชายซื่อบื้ออยู่ในกำมือ มีความทะเยอทะยานที่จะควบคุมจักรวรรดิ นางเป็นคนที่เราจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด เราต้องบันทึกเรื่องเหล่านี้ไว้ให้หมด และต้องเข้าใจกำลังการต่อสู้ของจักรวรรดิแห่งนี้อย่างละเอียด เพื่อเตรียมความพร้อมต่อแผนการในภายหลังของพวกเรา อย่ากลัวอย่าถอย เพราะพวกเราคือพวกที่ได้รับความคุ้มครองจากต้นไม้โลก เฮ้อ ไม่ได้ฉันจะกลายเป็นเป้าหมายให้ทุกคนโจมตีอีกต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันต้องแนะนำอาจารย์คนใหม่เพื่อมาทำหน้าที่แทนฉันแล้วล่ะ ปัง พอท่าน เจ้ารู้ไหมว่างานเลี้ยงคืนนี้วุ่นวายที่สุดเลย พวกคณะทูตน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ข้ามีเรื่องจะบอก อาจจะเกิดสงคราม ฮะ สงคราม ใครกับใครอ่ะ แล้วแล้วทำไม ที่คณะทูตของจักรวรรดิทากาเนียมาคราวนี้ ภายนอกดูเหมือนมาแลกเปลี่ยนอย่างเป็นมิตร แต่จริงๆแล้วต้องการมาดูให้แน่ใจว่าจักรวรรดินี้อยู่ในยุควุ่นวายหรือไม่ พวกเขายังส่งทหารสอดแนมมาลอบสำรวจกำลังฐานของจักรวรรดิด้วย พวกเขากำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการทำสงคราม จะให้เกิดสงครามไม่ได้เด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะต้องมีคนตายมากมาย เหมือนกับวันสิ้นโลก ฮะ พอท่านจะมีวิธียับยั้งสงครามครั้งนี้หรือไม่?